สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าล้อจังหวัดพิจิตรนะครับเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ว่าชุด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ พี่เขาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอท่าล้อนะครับ ผม บ้านท่าล้อไม่ใช่อำเภอท่าล้อบ้านท่าล้อนะครับ จังหวัดพิจิตรโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่บ้านท่าล้อเสียงจะดังกระหึ่มแค่ไหนนะครับผม
ที่มนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเหตุพันล้านที่พ่อบุพา ปัดเป่าความจน พ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า สิหลวงพ่อ
วันนี้นะครับชุดออเดอร์นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เราเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้นะครับ ลูกค้ายังไงเข้ามาดูนะครับ วันนี้เราจะได้ออเดอร์ สิบห้า นิ้วสองใบนะครับ เสียงกลางนะครับ สิบสอง นิ้วอีกสองใบนะครับ สั่งมาเช้าเนาะพ่อกักตัวอยู่ มาเลยนะครับ สั่งตอนเช้ามาถึงเที่ยงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ว่าที่บ้านท่าล้อจังหวัดพิจิตรเสียงจะเป็นยังไงโอเค ขอให้ทีมงานเราติดตั้งกันแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เราติดตั้งกันเสร็จนะครับ ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ อยู่บ้านอะไรนะพ่อตรงเนี้ย บ้านท่าล้อเนาะ วังมะเดื่อเนาะอำเภอวังมะเดื่อบ้านท่าล้อนะครับ เสียงเป็นไงฮะถูกใจนะครับ โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาฟังกันยาวๆ เบสตัวนี้ลอยแน่นอนนะครับผมยังไงโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ชุดนี้ออเดอร์หกแรงๆกันเลยนะจังหวัดพิจิตรนะครับ บ้านท่าล้อนะจังหวัดพิจิตรนะครับผมเสียงที่ออกมานะครับ หมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ คุ้มนะครับพี่ เสียงถูกใจนะ
ถูกใจค่ะเสียงชัด
โอเค
เสียงใสค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ